สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำขนมไทยๆกันอีกแล้วนะคะ ชื่อว่าขนมไพลินมณีค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรปรับปรุงประยุกต์มาจากขนมหยกมณีนะคะ แต่บอกได้เลยค่ะว่ารสชาติอร่อยไม่แพ้กันเลย สีที่ได้ในวันนี้นะคะ เราก็ได้มาจากดอกอัญชันที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตัวสาคูเนี่ยวันนี้เรากวนจนได้ที่ เนื้อเขาก็จะหนุบหนับนะคะ เราก็ทานคู่กับมะพร้าวขูดขาวแบบนี้บอกได้เลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยมากๆ confirm เลย แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาเตรียมส่วนผสมกันได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงค่ะ ดอกอัญชันในวันนี้เราใช้เป็นดอกอัญชันแห้งนะคะ ใครจะใช้ดอกอัญชันสดก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าดอกอัญชันสดเราใช้ สามสิบ ดอกนะคะ มาเริ่มจากการต้มดอกอัญชันของเราก่อนนะคะ เทน้ำลงไปในหม้อเลยค่ะ เปิดไฟใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ จากนั้นก็ใส่ดอกอัญชันแห้งลงไปค่ะ เราก็จะต้มดอกอัญชันนะคะ จนกว่าเขาจะเดือดนะคะ แล้วก็จนกว่าสีดอกจะซีดค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ เนี่ยดอกซีดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำดอกอัญชันของเรานะคะ ไปกรองค่ะ เพื่อที่จะเอาเศษดอกอัญชันออกนะคะ เราจะใช้แต่น้ำเขานะ พยายามบีบน้ำออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่กดออกมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเขาเป็นสีม่วงโดยการบีบมะนาวลงไปค่ะ วันนี้เราใช้มะนาวหนึ่งซีกนะคะ บีบลงไปหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปรี้ยวนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปต้มอีก ตัวมะนาวเนี่ยแนะนำให้บีบตอนที่เขาอยู่นอกไฟนะคะ หมายถึงว่าเราไม่ได้เอาเขาไปต้มบนไฟอะนะคะ ถ้าเราบีบตอนที่เขาอยู่บนไฟเนี่ยจะทำให้ตัวน้ำอัญชันของเรามีรสขมนะคะ นี่ก็จะได้สีม่วงแบบนี้เลย เทกลับลงไปในหม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปต้มค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ในการต้มน้ำดอกอัญชันของเรา ต้มจนกว่าจะเดือดประมาณนี้ จากนั้นเราก็ใส่สาคูที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ตัวสาคูกระจายดีค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะ ยังไม่ต้องคนแรงนะคะ พอเขาเริ่มเดือด ประมาณนี้เราเริ่มคนแรงๆเลยนะ แล้วสาคูของเรานะคะที่ได้ก็จะเป็นตากบแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ตัวกะทิที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นกะทิกล่องค่ะ ใครจะใช้กะทิสดอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ คนนะ เวลาคนแนะนำนิดนึงให้เราคนจนถึงก้นหม้อเลยนะ ไม่งั้นถ้าเราคนไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวตัวสาคูเขาจะติดก้นหม้อนะคะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย หรือถ้าของใครรู้สึกว่ามันแห้งไปตอนเรากวน ก็เติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยค่ะ คนมาได้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวสาคูของเราตอนนี้เม็ดเริ่มบานแล้วก็น้ำเขาก็เริ่มงวดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวน้ำตาลทรายลงไปค่ะ สำหรับความหวานนี้ก็ปรับกันได้ตามชอบเลยนะคะ อันนี้จะหวานกลางๆค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าของใครรู้สึกว่ามันแห้งมากไปสามารถเติมน้ำลงไปได้ ทยอยเติมลงไปนะคะ อย่าเติมลงไปเยอะ คนนะคะ ให้เขางวดประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เกลือละลายอีกรอบหนึ่งค่ะ จะเห็นได้ว่าพอเราใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะ ตัวสาคูของเราก็จะเม็ดเงาขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้งวดอีกสักประมาณห้านาทีค่ะ ให้งวดประมาณนี้ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็ยกเขาลงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถาดนะคะ ถาดที่เราใช้ในวันนี้เป็นถาดขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ความสูงก็ประมาณ หนึ่ง นิ้วค่ะ ใครมีอะไรใช้ถาดไหนก็อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ อันนี้ถาดเขาก็จะไม่ลึกมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อขนมที่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่หนามากค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราได้หนึ่งถาดกับอีกหนึ่งจานแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงแล้วก็เซตตัวค่ะ ระหว่างที่รอนะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งมะพร้าวของเรากันค่ะ นำมะพร้าวนะคะ ใส่จานแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้ตัวเกลือเข้ากับมะพร้าวดีค่ะ นำมะพร้าวนะคะ มาใส่ลงในตัวตะแกรงที่เป็นรูแบบนี้นะคะ เพื่อจะทำให้ตัวไอน้ำนะคะ เขาขึ้นมาได้ง่ายขึ้น ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถใส่จานได้เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เขาจะประหยัดเวลามากกว่า จากนั้นนะคะ ก็จะเอาตัวมะพร้าวของเราไปนึ่งบนน้ำเดือดค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ผ่านไป สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้มะพร้าวของเราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาตัวมะพร้าวของเราออกเลยค่ะ จากนั้นก็เอาตัวมะพร้าวของเรานะคะ กลับมาใส่จานเพื่อผึ่งเขาไว้ให้เย็นตัวลง สำหรับใครนะคะที่ทำแล้วทานเลยไม่จำเป็นต้องนึ่งก็ได้ค่ะ สำหรับตัวมะพร้าว เกลี่ยนะคะให้กระจายความร้อนดีๆค่ะ จากนั้นก็จะพักตัวมะพร้าวไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็เย็นตัวลงแล้วค่ะ แต่อาจจะยังไม่เซ็ตตัวมากนะคะ เพราะว่าเวลาเราค่อนข้างจะน้อยนะคะ ถ้าใครมีเวลามากกว่านี้ ก็ให้พักให้เขาแข็งตัวมากกว่านี้ค่ะ เราจะใช้พลาสติกนะคะ ที่ตัดแป้งในการตัดค่ะ เพราะว่าจะทำให้ตัว สาคูเนี่ยเขาไม่ติดมานะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้มีดได้เลยนะคะ แต่ว่าให้เอามีดไปชุบน้ำก่อน เขาจะได้ไม่ติดตัวมีดนะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมตามชอบค่ะ เราก็เอามาชุบมะพร้าวแบบนี้นะคะ มะพร้าวที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะ จะเห็นได้ว่าสีสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับขนมไพลินมณี นี่ค่ะ ตัดตัวได้ตามชอบเลย เนื้อจะดูนุ่มๆมากเลยนะคะ นี่ขนมที่ได้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็มาจัดเสิร์ฟ จัดจานให้เรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะ น่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ หนึบหนับน่าทานมากๆอืม อร่อยมากๆเลยค่ะ นุ่มลิ้นค่ะ แล้วก็ทานคู่กับมะพร้าวที่มีความเค็มนิดๆนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยแล้วก็กลมกล่อมสุดๆไปเลยค่ะ สูตรนี้ confirm เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ